แม่แม่คือพ่อ
อืม ไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อเหลือแม่ ที่สุดของชีวิต
ยอดของเรา
กำลังใจของลูกลูกทุกคนนะครับ ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ปีพ่อเพียง
ตลอดไป เป็นลมโพลมไส้ของลูกของเต่าตลอดไป นะครับ ขอบคุณคุณแม่ที่สั่งพวกผมมากขอบคุณครับ
พระคุณแม่เลิศล้ำมหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศล้ำ สุธาทาน ลูกทุกคนกราบการ สุดบูชา นะครับคือว่าเฮาได้เสีย
เดี๋ยวเรามานั่งอยู่นี่
เสาหลักไปแต่ยังเหลือแม่ผู้หนึ่งอยู่ แม่ตอนนี้ก็เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อคือว่าให้ ตุ้มลูกตุ้มเต้าขอให้ช่วยร่างกายแข็งแรง เป็นโฮมโพโฮมไส้บารมี ให้ลูกให้เต้าได้เมืองแย่งไปโดนๆอยู่ดีมีแห้ง เสื้อร่างกายแข็งแรง ถือว่าเรียนน้ำพอกอน้ำคู่สู่ไปน้ำแม่อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองช่วยร่างกายแข็งแรงครับ เอ้า Happy birthday
to you.
เปิดไฟวันนี้
ร้องจบเลยเด้อลำเพลินอ่ะ
เป็นปีแรก
มีอะไร มือเป็นวันที่11 เมษายน 11 เมษายน 2564กันหลายๆ ปีหลายๆรอบมาแล้วเนาะได้หกได้เท่าไหร่ก่อน64เนาะ64 ปี คุณแม่ ฮอดขวบ63บอก
แม่เกิด01
ค่ะขอขอบคุณลูกเต่า เป็น มือสำคัญแล้วก็มาอวยพรขอพรจากแม่แม่ก็สิอวยพรให้ลูกให้เต้าไปว่า เดี๋ยวนี้ คือสุเทียกับมีคุณพ่อสงกรานต์มานั่งนำแล้วเราก็อวยพรให้แม่ พรให้แม่
ปีแรก ที่สุดเสีย
ก็บ่เป็นหยังดอก ไปดีละ แม่บัดนี้ก็เหลือแต่แม่แม่ผู้เดียว ลูกเต้าลูกหลานหลายๆก็ มีสิ่งดีๆ ให้แม่แม่ก็ดีใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ลูกให้เต้าคิดเอาฮักกันลูกหลาน ให้ฮักกันแพงกันมีหยังกันพอมาอยู่นำแล้วกัน คือเฮาคิดดีทำดี ทำให้มันดีสิ่งดีๆมันก็สิมีมาสู่เจ้าของให้ลูกให้เต้าคิดเอาว่า เหลือแม่ผู้เดียวพอว่ามี ให้คิดเอาแบบใดก็คิดไปเลยว่ะ แม่บ่ว่าดอก สิ่งใดมันสำคัญก็ให้ลูกให้เต้าคิดแม่ก็สิให้ลูกให้เต้า ต่อไปสานต่อสร้างต่อพอเราไปแล้วเหลือแม่ให้ลูกให้เต้าสานต่อสร้างต่อให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่ำรวยมั่งมีสีสุขไป จนกว่าคุณแม่ชีวิตจะหาใหม่คุณละเอา แม่ก็บ่ได้ อีหยังมากมายดอกมอบหมายให้ลูกทุกสิ่งอย่างทุกคนให้ฮักกันสร้างซอยกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าโด่งดังไป โชติช่วงชัชวาล อย่าให้มี คำข้อละหาว่า พอบ่อยู่นำมีแต่แม่เหล่าสาวน้อยสิเดินต่อไปบ่ได้อย่าให้ว่าเด้อให้ลูกให้เต้าคิดเอาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง
บ่มีดอก บ่มี
ให้มีแต่สิ่งดีๆให้ร่ำให้รวย รวยแล้วก็ให้รวยหลายกว่าเก่าแม่อวยพรให้ลูกให้เต้าสุขผู้สุขคนพรใดเลิศพรใดอันประเสริฐจงเป็นของลูกเต้าก็คือ อำนาจน้ำมงสามานาชัยน้ำมงสา คมน้ำมงสามุนีเพชรบันแพงนี่ล่ะโจยมนินน้ำมงสาแล้วก็ลูกไผ่สุคน ก็แม่ก็ฮักทุกคนนั่นแหละบ่ว่าสิเป็นลูกชายลูกไผ่แม่ก็ฮักเป็นคือเป็นลูกเป็นเต้า แม่ก็บ่ได้ คิดว่าอย่างอื่น แม่ให้ลูกสานต่อทุกคนซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง ให้ลูกเต้าคิดเอาพอบ่อยู่นำแล้ว ก็
เป็นปีแรกที่ปีรักเนาะ
ให้ดูแลกันฮักกัน
ยา
แล้วก็เบิ่งแม่นำเด้อ
น้ำเขาใส่เสีย
แม่นจังใดก็ได้เอาส่ำนั้นล่ะเว้าไปหลายมัน
รักเนาะ เราสูญเสียหลาย
ยังเจอ
สูญเสียหลายปีนี้เรา สูญเสียมากเลย
แม่ก็ยังฮักลูกฮักเต้า
นะ
เราสามารถนี่
ยาก
วันนี้ลูกเต้าลุงโจครับอนงนุช ของขวัญวันแม่
เกิด มันเกิดแม่นะ ทุกเทียพอสิขางปีนี้แม่เขาผู้เดียว ปีนี้แม่ผู้เดียว
เราดีมานั่งไห้อยู่หม้องนี้
เออธรรมดาเราสิเคียงข้างเราสิอยู่นำประจำ
เราก็สิแต่ว่าเรามาอวยพรให้แม่แหละแต่มื้อเช้านี่
เออไม่ มาก
เอาเป็นข้างไหน
โอ้ย
คือตื่นขึ้นแล้วก็สิอวยพรให้แม่
ซีเรียสหลาย
เราก็สิว่าเฒ่าเอ้ยมื้อนี้มันสำคัญข้อยสิอวยพรให้เจ้าเราก็สิว่าจั่งซี้นะ
แล้วมาหาแล้วบอกมันว่า
เอา อยู่ดีมีแห้ง
มื้อวันเกิดเราก็สิว่าตื่นขึ้นนะเราสิว่า
แล้วมาบอกหาแล้วโอ้ย
ข้อยสิอวยพรให้เจ้ามื้อวันเกิดเจ้า
นาน
เย
เราอวยให้และล่ะเราอวยให้เรา
มีแห้ง
้
เศร้าและล่ะ งาม
เอา ทุกเที่ยขาดกันเนาะปีนี้เขาได้
เออคนละเขา
จะร้องว่าเกิดผู้เดียว เป็นปีแรก เข้าใจบ่ ที่เขาเสียเป็นปีแรกที่เขาฉลอง ถ้าไปเขาก็ฉลองผู้เดียวทั้งสี่เลย
อืม
เข้าใจบ่ ถ้าเขาไปเขาก็จะได้ฉลองผู้เดียวเพราะเขาไป คือหนึ่ง
ทุกอย่างมาเนี่ย
ขอพรนะแม่ กาแฟเสด็จขายดีก็เอานั่นแป้ง
มีแต่แม่ได้บัดนี้มีแต่แม่เด้อ
เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานไหลมาเทมา
ได้
ลูกเต้าทำธุรกิจก็คือกาแฟเสดิร์ดแล้วก็ หลายๆอย่างแม่อวยพรให้แล้วก็ปลาแดกแซ่บปากแดงลำพันธ์เราอยู่อำนาจลำวงศา นานาชัยลำวงศาขายกาแฟเสดิร์ดทุกคน ลูกทุกคนก็ให้ธุรกิจ เฮ็ดไปก็ให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขายดีให้ขายดีให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าร้อยล้านพันล้าน มาสู่ครอบครัวทุกๆคนเด้อลูกก็ได้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยพรใดเลิศพรใดอันประเสริฐที่แม่มอบให้ลูกเต้าทุกคน ก็ให้คิดเอาทำเอา ให้ได้ดิบได้ดีให้มั่งมีสีสุขสุขุทุกคนเด้อเอามาจับมา
ให้น้อง
เอา
คุยเป็นตัวแทนลูกเบียดเว้าแหน่ น้องไฟ
ยับมาใกล้ๆ
สุภัตตา
เข้าไป
เอา
เว้ากัน
ผู้ใหญ่บ้านยับมา
สุภัตตาบ่แทนตัวแทนอาคมแหน่มาบ่ได้
เราขออันนั้นละลาเราไว้ก็มาเก่าแล้ว มาเข้ามาเถอะ
เป็นภาพที่อบอุ่นประทับใจ
คนหัก
คุณงามความดีที่พ่อกับแม่สร้างมาลูกเต้าก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับ
แม่ให้กับที่แม่ต่อแต่นี้ไป แม่ลูกเต้าทุกคนเลยแม่มีหาย ลูกเต้าทุกคนเป็นพยานแม่
แม่หักลูกทุกคน บ่ได้ว่าหักทิ้งบ่ได้ว่าหักน้อยหักหลาย
แล้วก็เคยนั่น แม่คือ
แม่ก็อยากให้ลูก
แม่คือ
เฮ็ดดีทำดีคิดดีทำดีมันจะมีสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตครอบครัวเจ้าของ ให้คิดเอาทุกคนเด้อ หักลูกทุกคน บ่ได้ว่าหักน้อยหักหลายเยสุภัตตากะแม่ก็หักคือกันเอาอันใดดีอันใดอ่ะบ่ดีก็คิดเอา ต่อไปนี้คันสิ่งมันบ่ดี เฮาก็คอยเฮ็ดเฮาก็คอยละไปแนวมันบ่ดี
ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็ฮู้ว่านั่นก็ปรับปรุงเอา
แม่นปรับปรุงเจ้าของไป
ปีแรก
ไหนๆมันก็ได้มาอยู่นำครอบครัวเดียวกันแล้วก็เฮ็ดไปทำไป บางอย่างบ่เป็นตาเว้าเฮาก็อย่าเว้าเฮาก็อดเอา มันก็มีสิ่งดีๆไปเฮ็ดไป เรื่อยๆจักหน่อยมันก็สิดีขึ้นดอกสิ่งใดก็ได้เลวร้ายมันก็สิหนีไปอยู่ที่ปากอยู่ที่การกระทำเฮานั่นล่ะเอา ทุกๆคน ให้ลูกทุกคนร่ำรวยอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อ
สาธุ
พ่อแม่คุ้มครอง
มีอย่างไรครับพี่น้อง <coughs> เพราะว่าเป็นช่วงโควิดครับพี่น้อง เอา ทายปลากันเดซิล่ามาหลายครับพี่น้องมีแต่ครอบครัวสาวน้อยครับมันเนี่ยบ่อวยพรวันเกิดให้แม่สุภาพ จะได้ก็
ขอกราบพ่อซะ
ขออำนวยอวยพรให้คุณแม่สุภาพ
กราบพ่อ
<coughs> มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ขอเอาบอกแล้วพ่อขอเอา พ่อเอ้ย
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
อันใดดีก็ขอให้ลูก
ขอให้เฮงๆรวยปังๆร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแฮง
มาเบิ่งมาแย่งซอย ลูกซอยเต้าอันใดบ่ดีก็ให้หนีไปพ่อเอ้ยพ่อสงกรานต์น้ำวงศาก็ได้มื้อนี้วันสำคัญ
ให้มีความสุขสมหวังทุกประการขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตลอดไป
ลูกเต้าขอพรเจ้าก็อวยพรให้ลูกให้เต้าเด้อเฒ่าเด้อ เขาร่ำเขารวยเขาจะมา
นานๆเด้อคุณแม่เด้ออ้าวสาธุครับพี่น้องเอา
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของ
แย่งน้ำ
วันเกิดแม่สุภาพครับวันนี้ครับปกติแล้ว
น้ำตอมลูกเต้าตัว ไปแล้วก็ได้
วันที่ 13ก็จะเป็นวันเกิดพ่อสงกรานต์แต่ว่า พ่อสงกรานต์มาอยู่แล้วก็ เราพี่น้อง
เที่ยมานั่งไห้มานั่งอยู่หันเนี่ย
ครับเรียกว่าความทรงจำดีๆงามๆครับ
เอา ไป
เก็บไว้แค่ความทรงจำครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะว่ากันครับเอ้าขอบคุณหลายครับ
นี่
ขอให้พี่น้องหลาย ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วขอให้มีความสุขสุขสุขคนครับ
กันหลอนต้นกันหลอนยะโส
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสาธุครับ
ไปหาไปตัดต้นกล้วยมา
เห็นต้นกันหลอนไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ตัดต้นกล้วยมาต้นกล้วยหลอนแม่ภาพจะพาทำ
เดี๋ยว พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้
เข้าใจไหม คุณเป็นคนรับผิดชอบเลยไปเอาต้นกล้วยเอาอะไรก็ช่าง
โอเค
ตอนเช้า
จัดการ
โอเค
ตื่นขึ้นมาก็เอามาโลด
ครับผมครับผมครับผม
รับผิดชอบไป
เอา ไปก็พี่น้องสวัสดีครับ